Superstar Idol Awards สองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ซุปเปอร์สตาร์ไอดอลของคนไทยทั้งประเทศ รางวัล Best Y Actor สองพันยี่สิบห้า เอ หนึ่ง ซี ทวินันท์จากซีรีส์ Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืม เอ สอง อัพภูมิพัฒน์จากซีรีส์ My Stand-in ตัวนายตัวแทน เอ สาม วอ วนรัตน์จากซีรีส์ Jack and Joker You Steal My Heart เอ สี่ โฟร์ท ณัฐวรรธน์จากซีรีส์ My Love Mix Up เขียนรักด้วยยางลบ เอ ห้า ต้าอู๋ พิทยา จากซีรีส์ Century of Love ปาฏิหาริย์รักร้อยปี เอ หก แม็กกรทัศน์จากซีรีส์ Two Worlds โลกสองใบใจดวงเดียว เอ เจ็ด ภูวิน ตั้งศักดิ์ยืน จากซีรีส์ วี อาร์ คือเรารักกัน สำหรับวิธีการโหวตรางวัล Superstar Idol Awards สองพันยี่สิบห้า วิธีที่ หนึ่ง โหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน และส่งข้อความมาที่หมายเลข สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด ครั้งละ หก บาท โหวตได้ หนึ่ง คะแนน หมายเลข สี่หกแปด เก้าหกหกหก ครั้งละ หกสิบ บาท โหวตได้ สิบ คะแนน วิธีที่ สอง โหวตผ่านระบบออนไลน์ สามารถโหวตได้ทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และวิธีที่ สาม โหวตผ่านคูปอง Big Vote คูปอง หนึ่ง ใบ โหวตได้ ห้าสิบ คะแนน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง Facebook mayatv ใครจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ไอดอลแห่งปี คุณคือผู้ตัดสิน ร่วมโหวตร่วมเชียร์ซุปเปอร์สตาร์ไอดอลของคนไทยทั้งประเทศ โหวตพร้อมกันทั่วประเทศได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด